สวัสดีค่ะ นาร่านะคะ วันนี้นาร่าก็มีนัดกับคุณหมอที่ Vanissa Clinic นะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าคือแบบริ้วรอยเยอะมากรอยย่นรอยเหี่ยวเนี่ยเยอะมาก ไม่เชื่อมาดูใกล้ๆเนี่ยดูดิ คือแบบมันหมาปั๊กอะถามว่ามั่นไหมบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มั่นเลย มันไม่ได้แล้วต้องทำเอาเป็นว่าคุณหมอจะทำอะไรให้บ้างยังไม่รู้ เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่า ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นาร่าก็อยู่ที่ Vanissa Clinic สาขาพหลโยธินเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
พี่คะดูหน้าหนูสิคือแบบเนี่ยพวกรอยย่นตีนกงตีนกามันเยอะแยะไปหมดเลยอะเยอะเยอะมากสำหรับหนูคือมันเยอะมากไม่ไหวแล้วไม่ได้ไม่มั่นใจเลย
โอเคโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันดีกว่าครับ
โอเค ไปค่ะ
ก็วันนี้มาด้วยปัญหาเรื่องของกลุ่มของริ้วรอยนะครับผมก็จะมีการริ้วรอยเนี่ยเกิดจากการแสดงสีหน้า ของเราบ่อยๆเราทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นมานะครับเป็นไปตามวัยด้วยการผิวแห้งอะไรก็มีผลหมดเนาะ
ค่ะ
ส่วนแรกที่เห็นชัดๆคือตรงหน้าผากนะครับลองลองเลิกคิ้วเยอะๆเลยเห็นไหมเนี่ยริ้วรอยเต็มเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ช่วย ใช้โบท็อกซ์ช่วยได้ ต่อมาคือตรงขมวดคิ้ว ของหนูก็จะมีประมาณหนึ่งเนาะของผู้หญิงจะไม่เยอะเท่าผู้ชายนะครับแล้วก็ยิ้มเต็มที่เลย จะเห็นเลยว่าตีนกาเยอะมากเนาะ ตรงนี้ใช้โบท็อกซ์ช่วยได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคต่อไปก็จะเป็นการฉีดโบท็อกซ์กัน
โอเคค่ะ
โอเคเนาะ
จัดเลยค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้หมอฉีดเสร็จแล้วนะครับเจ็บมากไหม
ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะชิวๆเลยค่ะ
โอเคเก่งมาก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะนาราก็ฉีดโบท็อกไปนะคะลบริ้วรอยนะคะบอกเลยว่าวันนี้หมอจัดเต็มให้มากเลยไม่ว่าจะเป็นหางตาแล้วก็รอยย่นบนหน้าผากนะคะแล้วนาราก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยต้องมีปัญหานี้เหมือนกันแน่ๆแล้วมันทำให้เราไม่มั่นใจใช่ไหมคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเวลายิ้มเอ่ยถ่ายรูปเอ่ยอะไรเงี้ยไม่มั่นใจเลยเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะหรือว่าสนใจก็มาทำได้นะคะที่ Vanissa Clinic อย่างที่บอกละค่ะว่าทั้งไม่เจ็บแล้วก็สะอาดและปลอดภัยด้วยส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีก1อาทิตย์นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย